ไปอย่างนี้นะคะ ลูกก็ สวยงามมาก ไอ้ขนมนี่แล้วก็ ปุ๊กเอ้ยมันกรอบแล้วก็ท็อปปิ้งนะคะ สีเป็นอย่างเงี้ยทุกคนก็น่ากินนะคะ อร่อยค่ะทุกคน สวยไหมคะทุกคนน่ากินมาก มาแล้ว อุ้ยน่ากินน่ากิน เก้าจุดห้าเหมือนเดิม ดาวพาย อายาเซโอสวัสดีค่ะพี่ชม pingpingclub นะคะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวขนมญี่ปุ่นนะคะเนื่องจากที่มีโควิดขึ้นมานะคะเราก็ไม่ได้ไปญี่ปุ่นมาเลยนะคะทุกคน ขอพาของแมวนิดนึงเราเลยไปซื้อขนมมาจาก Donnki นะคะทุกคน ซื้อของจาก Donnki คือมีเยอะมากนะคะอย่างแรกนะทุกคนก็เป็นนี่ค่ะเป็นมันค่ะเป็นมันแบบมันม่วงกรอบทอดทอดกรอบนะคะทุกคนแล้วก็เป็นนี่สตรอเบอรี่เดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างนิดนึงนะคะทุกคนนี่น่ากินมากต่อไปสิ่งที่พ่อเราชอบมากที่สุดนะคะก็เป็นบ๊วยนะคะซื้อไปสองถุงแต่เอามารีวิวแค่ถุงเดียวกันนะคะ แล้วก็นี่นะคะเป็นช็อกโกแลตที่เป็นสตรอเบอรี่แล้วก็มีถั่วแล้วก็มีสีแดงๆอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่เราน่ากินมากเลยค่ะเป็นเอ่อ คิทแคทที่เป็นรส แอปเปิลนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามากินอะไรก่อนดีบ๊วยแล้วกันของโปรดเราเลยนะคะทุกคน อ่าเดี๋ยวถ้าใครอยากกินก็หยิบได้เลยนะคะเราวางไว้นี่ค่ะ เราวางในนี้นะคะทุกคน เผื่อจะมี เหยื่อมากิน เฮ้ยทุกคนนะเฮ้ยมันมีสี่แผ่นอีสามแผ่นในอันเดียวหรือเปล่า ใช่ค่ะมันมีสามแผ่นในอันเดียวในอันเดียวอะค่ะทุกคน อืม ว้าวพ่อ อืม เฮ้ย อร่อยมากทุกคน อร่อยสุดเลยอ่ะ อืม สุดยอดทุกคน อันนี้อร่อยสุดเลยอ่ะ ต่อไปเป็นมันม่วงนะคะมีที่แกะข้างหลังก็แปะออกมาแล้ว อุ้ยน่ากินน่ากิน อันนี้แม่เราอยากได้นะคะเราเลยซื้อมาให้ แต่ว่าแม่จ่ายแหละเฮ้ ทุกคนคะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน อุ้ยน่ากินอ่ะ มันป๊อกกี้เลยทุกคนเหมือน ป๊อกกี้นะคะทุกคน เป็นอย่างนี้แต่เป็นมันนะคะทุกคน อืม เต็มเต็มสิบนะคะให้ห้าเต็มสิบให้ เจ็ดจุดห้าค่ะ แต่บนเมื่อกี้ให้เต็มสิบค่ะ มันก็ผ่านไปแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็น กินแทนละกันวู้แทนอย่างนี้นะคะทุกคน สวยไหมคะทุกคนน่ากินมาก ที่ดูดูอยู่นะคะ โอ้ยเขาเขาติดคำอบเพนไว้ด้วยนะคะแล้วก็แกะออกมาแล้วก็เปิด เฮ้ยน่ากินนะมีตั้งหลายรสเลยจ้า นี่นะคะ เป็นแอปเปิลนะคะโอ้ยผิดด้านเป็นอย่างนี้นะคะ น่ากินมากค่ะ ตอนข้างหลังให้คำเขียนนะคะ นี่โอ้โหช็อกโกแลตคือไม่ละลายค่ะ ดีมาก รู้สึกมันสดๆร้อนๆนะคะ แบบนี่เป็นอย่างนี้เป็นการทำงานนี่แหละ อืม นี่ มีกลิ่นของแอปเปิลและรสชาติแอปเปิลนิดนึงนะคะ อืมสิบสิบ เต็มสิบนะคะ เต็มสิบนะคะทุกคนเราให้ เก้าจุดห้านะคะทุกคน ก็ว่าอร่อยนะคะทุกคน อย่างต่อไปนะคะสตรอเบอรี่ น่ากินมาก นี่ค่ะไก่เราต้องหยิบกันไก่ก่อนนี่ได้แล้ว โอ้โหน่ากินมาก โหมีน้อยอ่ะมีแค่ห้าลูกเองประมาณห้านะคะ เป็นอย่างนี้ดูสีแบบน่ากินมากเธอดูดิ สีเป็นอย่างเงี้ยคนเธอก็น่ากินนะคะ อืม อืมปังนุ่มๆ อืมมีสิบให้ เก้าจุดห้าเหมือนเดิม ดาวพายสตรอเบอรี่นะคะทุกคนเราต้องให้พ่อเราไป ล้างออกก่อนนะคะ ได้แล้วทุกคนลูกหนึ่งใช่ไหมครับ ไปอย่างนี้นะคะลูกก็ สวยงามมาก เฮ้ย ได้ข้างในขาวๆเห็นไหม ขาวๆน่ากินนะทุกคน เหมือนแอปเปิ้ลเลย อืม สีประหลาดมาก กัดให้ดู ก็แบบหวานๆนะคะ อร่อย ก็จบกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย เราจะรีวิวก็มีอันนี้นะคะคิทแคทแล้วก็สตรอเบอรี่ ก็ไอ้ขนมนี่แล้วก็ ปุ๊กเอ้ย มันกรอบแล้วก็นี่นะคะ บ๊วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย สตรอเบอรี่